สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับได้เวลาแล้วครับก็ใกล้แข่งขันสำหรับบอลไทยกับจีนนะครับผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงเสื้อตัวจริงที่มันน่าจะใกล้ที่สุดแล้วละครับที่เราจะมาคาดการณ์กันแล้วก็ลองมาดูสถานการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมแมตช์นี้ในช่วงเวลาที่เราต้องวางแผนและก็แก้เกมผมเชื่อว่าอิชิอิทำการบ้านไปครบทุกลูปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตกเป็นรองเขาเนี่ยโหมันก็จะแก้เกมออกมา ถูกหรือเปล่าอยู่ที่ว่าตัวที่ส่งลงไปเนี่ยจะเป็นใครแล้วก็ด้วยวิธีการเล่นด้วยนะครับสถานการณ์ตรงนั้นจีนรับมือกับเราด้วยวิธีการแบบไหนเหมือนเกมแรกหรือเปล่าที่เรากดเขาจริงได้ครองบอลแต่เราเจาะเขาไม่เข้าผมเชื่อว่าการมาครั้งนี้ของอิชิแฟนบอลคาดหวังแน่กับการทะลุทะลวงเพื่อเข้าไปทำประตูในแมตช์นี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราซื้อเกมรับเล่นเกมโต้กลับก็อาจจะไม่แปลกในระดับเอเชียแต่ว่านี่เป็นเกมเอเชียที่มาตรฐานมันไม่ได้หนีกันมากนะครับเรามองถึงการเอาชนะเขาได้ก็อาจจะต้องมาดูกันนะครับในเชิงรายละเอียดด้วยสิบเอ็ดตัวจริงกับสี่ back four ที่ผมมองคงไม่ได้แปลกจากที่แฟนบอลคิดสักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆคือเราต้องมาคอมเมนต์กันครับว่าเฮ้ยชุดนี้โอเคไหมในมุมแฟนบอลแต่ว่าอย่าซีเรียสอย่าดราม่านะครับผมไม่ใช่โค้ชอย่าบีมาเม้นว่าเฮ้ยจะเป็นโค้ชนี้ไปเก่งไปเป็นโค้ชเองคือเราก็คุยกันในฐานะสื่อมวลชนกับแฟนบอลนะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสดูนะครับแล้วก็อ่ะจำไว้ว่าในสถานการณ์จริงมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าเราก็มาคุยกันหลังจบเกมสนุกกว่านะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ของคิดไซโค้งทาง Facebook ทาง TikTok แล้วก็ในช่องทางเว็บไซต์ด้วยนะครับขึ้นอยู่ตรงนี้หมดแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็น สามแสน Subscribe ที่ปิดจ็อบได้เร็วภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ส่วนนี้ครับสปอนเซอร์ของเรายังคงอยู่นะครับถ้าพูดถึงช่วงของอาการดูบอลการเชียร์กีฬาผมว่าต้องมีของกินติดไม้ติดมือแล้วเกรนเน่เนี่ยตอบโจทย์ได้แน่นะครับสามรสชาติที่ต้องโปรโมทกันหน่อยในตอนนี้นะครับ นี่ครับโปรตีนแกรโนล่าในเคสบาร์นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ชิ้นละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับสามารถซื้อออนไลน์ด้วยทาง Shopee นะครับใครสนใจก็สามารถไปสั่งได้เหมือนกันก็เน้นๆนะครับมีถั่วมีธัญพืชโปรตีนเนี่ย สี่ถึงห้า กรัมเอาเป็นว่าสายออกกำลังกายสมมุติว่าออกกำลังกายเสร็จ นั่งดูบอลต่ออาจจะยังไม่อยากกินข้าวก็นี่เลยครับซัดไปก่อนเลยนะครับแกรโนล่าบาร์รับรองนะครับได้คุณค่าทางอาหารอย่างแน่นอนแล้วก็ได้พลังงานกล้ามเนื้อนะครับจากโปรตีนเน้นๆของเกรนเน่นะครับ
ง่วง ซึมอยู่ สดชื่นจริงเปล่า อือหื อ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบ ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์ อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วย ไปซื้อเอง เซเว่น อีเลฟเว่น สิบห้า บาท ขายแล้ว ซื้อหรือยังอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ ยังไม่ซื้ออีก ไปซื้อสิ
ถ้าจะเริ่มจากแผนแรกของอิชิอินะครับจะยืนพื้นด้วย สี่ สี่ สอง คือบางทีเราจะเห็นว่าเขาเล่นด้วย สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ารูปเกมส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มต้นด้วยการตั้งรับก่อนเนี่ยนะครับอิชิก็จะยืนด้วยระบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเขี่ยบอลก่อนก็จะปรับเป็น สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ดังนั้นแผนรับ สี่ สี่ สอง เนี่ยจะทำให้เราเห็นลายชัดเจนว่าแต่ละชั้นเนี่ยจะเล่นแบบไหนโอเคผู้รักษาประตูเนี่ยปฏิวัติคำใหม่ยังไงไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าช่วงท้ายก็กลับมาแล้วกับทางแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็ความเข้าใจทุกอย่างการสั่งการเกมรับการทำงานร่วมกับคู่เซนเตอร์ก็คิดว่าน่าจะลงตัวกว่าสรานนท์อนุอินในช่วงเวลาณขณะนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเก็บตัวกันไปยาวๆแล้วสรานนท์มีเวทีที่ใหญ่ขึ้นกับทาง บี จี ปทุมเนี่ยผมคิดว่าตำแหน่งมือหนึ่งก็เบียดกันสนุกแน่นอนแม้ว่าปฏิวัติจะทำงานกับทางอิชิไปอย่างยาวนานในสมัยสโมสรก็ตามส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นคู่นี้ด้วยปัจจัยสำคัญเลยคือพรรษาเจ็บไปนะครับคือความลงตัวเนี่ยมันเป็นพรรษากับเอเลียสอยู่แล้วในยุคของอิชิแต่ว่าถ้าเรากวาดสายตาจากเซนเตอร์ที่มีอยู่ในเกมสำคัญขนาดนี้นะครับที่เราจะเสียประตูแล้วก็พลาดง่ายๆไม่ได้เนี่ยการยืนคู่กันของเฉลิมศักดิ์กับเอเลียสเนี่ยสไตล์ไม่ได้แตกต่างกันแล้วก็ตัวเซนเตอร์ที่เป็นพวกอ่านบอลหรือว่าจ่ายบอลเนี่ยถ้าประกบกันโดยตรงกฤษดาก็จะวัดกับธนบุญเกษารัตน์โอเคแล้วครับในรายของตั้มความสมบูรณ์ของร่างกายกลับมามีเกมลงเล่นเยอะขึ้นต่อเนื่องกับการท่าเรือแต่สำหรับผมเนี่ยและกฤษดากาแมนในช่วงหลังกับทีมชาติโอเคแล้วครับการเล่นที่เหมาะสมควรจะเป็นกองกลางแต่พอไปเล่นกลางจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้พีคการยืนเซนเตอร์ดูจะโดดเด่นซะมากกว่าด้วยซ้ำแต่ลูกป้องกันกลางอากาศก็คงต้องให้เอเลียสเป็นคนรับจบและก็เก็บตรงนั้นให้ได้การพูดคุยแล้วก็สื่อสารกันเนี่ยก็คงต้องให้สัญญาณกันมากขึ้นในทุก play ของการเล่นแต่สิ่งสำคัญนะครับที่ต้องคุยกันเลยก็คือว่าทำไมต้องเป็นกฤษดาผมมองว่าคนออกบอลที่จะเล่นทางฝั่งซ้ายกับทางธีราทรหรือว่าคนที่จะไป cover พื้นที่ตรงนี้กฤษดาทำงานกับธีราทรมาก่อนอันนี้คือความต่อเนื่องที่คิดว่าอิชิไม่อยากปรับเปลี่ยนอะไรมากถึงแม้ว่ารู้อยู่แล้วนะครับว่าการขาดพรรษาจะกระทบแต่ถ้าให้เลือกคนที่สามารถทำงานกับธีราทรได้อย่างลงตัวทั้งการออกบอลที่แม่นยำการแก้ไขสถานการณ์ซึ่งแม้ว่าวันนี้เนี่ยถามว่าสมบูรณ์ที่สุดไหมสำหรับกฤษดากาแมนพีคเหมือนตอนขึ้นมาทีมชาติใหม่ๆไหมคำตอบคือไม่แต่ถ้ากวาดสายตาดูในตำแหน่งกองหลังตัวกลางมันก็ไม่มีใครแล้วล่ะครับดังนั้นผมมองเรื่องความ smooth ของเกมรับนะครับและลงมาเล่นกับอุ้มน่าจะปลอดภัยส่วนฝั่งขวาสุพนันท์บุรีรัตน์แบ็กซ้ายขวาเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึงแล้วก็ลงรายละเอียดมากเพราะว่ามันเป็นคนที่เราคาดเดากันได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างขวาเนี่ยไม่มีมิเคลสันสุพนันท์ก็คือตัวเลือกเบอร์สองของทีมชาติชุดนี้ไปที่กองกลางดีกว่าครับกองกลางในปกติชุดหลักจะเป็นวีระเทพ กับพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับแต่ถ้าเกิดให้ผมประเมินจากหลักการของ อิชิอิในเรื่องของ condition หรือว่าความฟิตการมีเกมในการลงสนามในลีกอย่างต่อเนื่องเป็นผลที่จะส่งมาถึงการซ้อมกับทีมชาติซึ่ง อิชิอิเนี่ยเน้นเรื่องของความฟิตเป็นหลักนะครับเพราะถ้าเกิดฟิตคุณก็ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกหรือว่าเกมรับซึ่งเกมรับต้องเน้นเป็นพิเศษต้องมีคนเก็บกวาดหน้าลายก่อนจะถึงคู่เซนเตอร์คือทำไงก็ได้ครับให้คุมพื้นที่ตรงกลางไม่อย่างนั้นเนี่ยจีนจะมาเป็นชุดเราก็เหนื่อยเหมือนกันซึ่งตัวยืนเนี่ยกลายเป็นวีรเทพป้อมพันธ์อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับไปกับ บี ยู ก็ยังคงลงต่อเนื่องอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่ด้วยความเป็นตัว holding บอลแล้วก็เป็นคนที่เล่นฟุตบอลง่ายๆไม่ได้หวงบอลแล้วก็พยายามออกบอลให้เร็วในทุกจังหวะผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดีสำหรับวีรเทพแล้วก็เป็นแกนของมาซาทาดะ อิชิอิได้ในเรื่องของมาตรฐานขณะที่พีรดลเองเนี่ยอันนี้เป็นแกนกลางหัวใจสำคัญในเรื่องของเกมรุกนะครับในการออกสตาร์ทจังหวะ transition ซึ่งมีพีรดลเป็นจุดเริ่มต้นในการอ่านจังหวะตัดบอลหรือว่าการเดิน press ในแดนบนแต่พอนิวฉ่ำขาดเกมกับบุรีรัมย์เนี่ยผมเชื่อว่าร่างกายของสารัชกับความต่อเนื่องตรงนี้น่าจะดูดีกว่าแม้ว่าสารัชอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงของฟอร์มที่ peak จากกระแสวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมก็มองว่าด้วยมาตรฐานจากสถิติเนี่ยนะครับคงต้องเอาเรื่องของสภาพร่างกายมาก่อนแล้วคู่นี้คงต้องทำงานเป็นพึ่งงานด้วยกันทั้งคู่นะครับต้องไม่เด่นในเรื่องของเกมรุกคือตัดบอลได้ต้องรีบออกแล้วเกมรับเนี่ยโหต้องพึ่งพาความสามารถเยอะจริงๆโดยเฉพาะการถอยเอาวีรเทพไปช่วยบิวอัพและลักษณะที่ลงไปยืนเหมือนคล้ายเป็นหลังสามแล้วก็ยืดธีราทรกับสุพนันท์ไปขึ้นเกมรุกส่วนฝั่งซ้ายแล้วก็ขวานะครับซ้ายพอไม่มีบดินทร์ชัดเจนว่าสุภโชคกินพื้นที่ตรงนี้ซึ่งตอนมีบดินทร์เนี่ยในยุคอิชิอิสุภโชคก็เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วยิ่งฟอร์มกับซัปโปโรตอนนี้เนี่ยแทบจะแบกทีมเลยนะครับก็เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของสุภโชคในการเป็น playmaker ของชุดแรกชุดนี้ด้วยส่วนขวาถ้าจะพูดถึงความต่อเนื่องจริงๆแล้วก็ฟอร์มเนี่ยเราอาจจะดูเหมือนชอบสุพนัทเหมือนตาในช่วงที่ผ่านมาแต่วันนี้ของเจริญศักดิ์วงกรก็ไม่มีอะไรที่ปฏิเสธได้นะครับว่าเขาไม่เหมาะสมกับตำแหน่งปีกขวาตัวจริงทีมชาติไทยผมก็เลยคิดว่าถ้าดันเอาแบงค์สุพนัทไปเล่นเป็นกองหน้าคู่กับสุภชัยใจเด็ดเนี่ยน่าจะเป็นความลงตัวในจังหวะการเดิน pressing แดนบนซึ่งถ้าเราเล่นเกมรับ สี่ สี่ สอง แบบนี้เวลาเดิน press เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับรวมถึงการเล่นเกมรับก็จะรับเป็น สี่ สี่ สอง double line double line ก็คือไลน์หนึ่งเป็นกองหลัง back four สี่ตัวไลน์สองเป็นกองกลางแล้วก็สุภชัยกับสุพนัทเนี่ยก็จะคอยส่ายดูจังหวะฟุตบอลของจีนแล้วก็เป็นตัวแรกในการเดินบีบสูงแล้วข้างหลังเนี่ยก็จะตามมาตามแท็กติกที่ซ้อมเอาไว้ส่วนแผนที่สองนะครับถ้าให้มองเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยพอเป็นเกมรับ สี่ สี่ สอง จะเล่นเกมรุกก็ต้องเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือว่า สี่ สาม สาม ตามภาพที่เห็นนะครับดังนั้นถ้าเกิดสมมติเป็นชุดนี้ตามที่ผมบอกเนี่ยตำแหน่งก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายก็ถอยเพียงแค่เอาสุพนัทลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ให้อาร์มเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ดันเอาสุภโชคกับเจริญศักดิ์เนี่ยเป็นกองหน้ากึ่งปีกซึ่งการเล่นเกมโต้กลับของเราเนี่ยก็ใช้สี่คนเนี่ยแหละครับ แบงค์เช็คอาร์มและก็เท่อยู่ที่ว่าพื้นที่จะเปิดตรงฝั่งไหนถ้าเลือกทางขวาความเร็วของเจริญศักดิ์ต้องมีพื้นที่ให้เพราะว่าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย skill อาจจะไม่ค่อยดีแต่จับบอลแรกฉลาดขึ้นแล้วก็เปิดบอลได้อย่างแม่นยำอยู่แล้วส่วนทางซ้ายของสุภโชคโอ้โหสบายนะครับเลี้ยงตัดในหนึ่งต่อหนึ่งมีความเร็วในเรื่องของ speed ต้นและก็สามารถที่จะยิงประตูได้อย่างเฉียบคมด้วยดังนั้นก็ต้องไปดูการเล่นร่วมกันของสุพนัทกับสุภชัยว่าจะเข้าขากันขนาดไหนและผมเชื่อว่าอาร์มเช็คแบงค์เนี่ยร่วมงานกันที่บุรีรัมย์จังหวะฟุตบอลเดิมๆมันไม่ต้องจูนกันเยอะหรอกครับก็คิดว่าชุดนี้ถ้าลงจริงๆอ่ะมันมีความหลากหลายดีกว่าที่จะเอาชนาธิปที่ยังไม่สมบูรณ์และก็ธีรศิลป์แดงดาที่จะใช้ร่างกายหนักๆในช่วงเวลาที่เหลือไม่เต็มเกมดีกว่าอ่าลงไปในช่วง สิบถึงยี่สิบ นาทีสำหรับมุ้ยเนี่ยผมว่าประสิทธิภาพสูงแน่นอนแล้วคาดหวังถึงสกอร์ได้เลย ดังนั้นผมคิดว่าสองชุดที่ผมจัดเนี่ยนะครับไม่น่าผิดพลาดเพราะว่ามันไม่ได้คาดเดาอะไรได้ยากเย็นแต่ถ้าเกิดชุดที่ผมชอบนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอิชิเลยนะครับผมมองว่าถ้าเอาจากฟอร์มผมชอบชุดที่ผมกำลังจัดคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเยอะด้วยผมคิดว่าตัวที่ควรจะเปลี่ยนสำหรับผมนะถ้าจะสตาร์ทก่อนผมชอบปรเมศอาจวิไลเล่นเป็นเบอร์สิบแทนที่ของสุพนัทเหมือนตาที่ผมมองแบบนี้เพราะอะไรไหมครับเพราะผมมองว่าพวกนี้มันกระหายแล้วมันไล่บอลได้พอไล่บอลได้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะสามารถเปลี่ยนตัวลงไปแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพเช่นตรงกลางสมมุติว่าจะเปลี่ยนเอาสารัตออกเอาพีรดลลงไปก็ได้หรือจะเอาวีรเทพออกเอาพีรดลลงไปก็ได้อ่านี่ไม่รวมตัวใหม่ที่อาจจะมีรายชื่อสอดแทรกมานะครับเช่นอิรฟานดอเลาะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ข้างบนตรงตำแหน่งของปรเมศใส่ชนาธิปลงไปในช่วงสำคัญเล่นเบอร์สิบคู่กับใครครับคู่กับธีรศิลป์แดงดาแทนที่ของสุภชัยใจเด็ด แค่นี้ก็ลงตัวแล้วแล้วทางขวาเจริญศักดิ์ออกแล้วก็ใส่เอาสุพนัทเหมือนตาเข้าไปรายละเอียดในการเปลี่ยนตัวอาวุธมันก็จะหนักขึ้นและมันทำให้มีแรงกระเพื่อมแน่นอนสำหรับการชี้วัดผลการแข่งขันในช่วงท้ายไม่ว่าเราจะนำจีนอยู่เราจะตามหลังหรือว่าเราต้องการประตูชัยแต่นี้คือความคิดของผมนะครับผมเชื่อว่าอิชิอิไม่ได้เล่นอะไรซับซ้อนเกมรับเน้นวินัยไม่ต้องมีการสลับตำแหน่งแต่เกมรุกเนี่ยอาจจะมีความหลากหลายในการดูพื้นที่ของจีนด้วยว่าที่เห็นจากการสเกลมาเนี่ยตรงไหนมันเปิดแล้วเราจะไปยืนในตำแหน่งตรงนั้นยังไงให้ได้เปรียบเพื่อสามารถเล่นฟุตบอลในจังหวะ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วเอาลุ้นเชียร์กันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วเกมจะแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองดูได้เลยเกมจะเริ่มคิกออฟในเวลาหนึ่งทุ่มมาเชียร์ไทยกันนะครับให้ได้ชัยชนะในเกมนี้เพื่อลุ้นในการเข้าสู่รอบสิบแปดทีมสุดท้ายของโซนเอเชียในบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสามต่อไปครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับคือสถานการณ์ที่มาซาทาดะ อิชิอาจจะเตรียมเอาไว้แล้วนะครับซึ่งผมก็ดูจากภาพในการฝึกซ้อมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปที่เซินหยางแต่ก็พอเห็นรายละเอียดอยู่บ้างนะครับว่าตัวที่มีอยู่เนี่ยสามารถจัดการด้วยวิธีการแบบไหนได้บ้างโดยศึกษาระบบการเล่นของอิชิมาซึ่งก็คงไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายแต่คงจะมีวิธีการในการรับมือฟุตบอลในแต่ละแดนทั้งแดนบนแดนกลางแล้วก็แดนหลังนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าอาจจะมีคอมเมนต์ไหนที่จะเติมเต็มให้คอนเทนต์ของเราสมบูรณ์แบบได้ลองพูดคุยกันนะครับคุณโอเคกับเซียโตจินชุดนี้ไหมที่จะลงแข่งขันรวมถึงการเปลี่ยนตัวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเกมกับทีมชาติจีนที่จะเริ่มต้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งกด subscribe เข้ามาด้วยนะครับและอย่าลืมนี่ครับสินค้าของเกรเน่ทาง เซเว่น อีเลฟเว่น มีขายแล้วก็ Shopee ทางออนไลน์ด้วยนะครับชิ้นละสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ